รูปเนี้ยไม่มีทางลืมแล้วก็ไม่พูดถึงคงไม่ได้ เพราะว่านี่คืองาน Millennial Choice ผมว่านี่เป็นรูปแรกมั้ง คือปกติเมื่อก่อนอะเวลาผมถ่ายรูปกับพีพีอะจริงๆถ่ายด้วยกันบ่อย แล้วมันมีอีกรูปอีกเยอะมากที่ไม่มีคนไหนเคยเห็น มันอยู่ในกล้องพี่ยง พี่ยงเป็นหนึ่งในคนที่ชอบถ่ายผมกับพีพีมาก แล้วเป็นอะไรไม่รู้ เป็นสองคนที่แบบเราชอบแต่งตัวมาคล้ายกันบ่อยมาก เวลาอยู่นาดาว เช่นแบบวันเนี้ยผมกำลังเข้ามาแต่งหน้าอยู่ ไอพีก็กำลังจะออกไปทำงาน แล้วก็จะสวนด้วยชุดแบบเอ้าใส่ฮู้ดกางเกงขาสั้นเหมือนกันอย่างเงี้ยก็จะเอ้าแล้วแบบพี่ยงเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ เอาจริงตอนนี้คิดแล้วแหละพี่ คือตอนแรกผมไม่เคยคิดเลยอะผมแค่รู้สึกว่าใครมันจะมาหน้าเหมือนกันแบบมันไม่น่าขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยจนช่วงยิ่งตอน One for the Road ตอนเราเอาน้ำหนักขึ้นอะยิ่งแบบไม่เหมือนไม่เหมือน แต่พอเนี่ยวันเนี้ยที่สัมภาษณ์อยู่คือเอาลงมา10 กิโลมันก็อ่ะกลับมาสภาพคล้ายๆเดิม ใช่แต่เป็นแบบหมายถึงว่าผมว่ามันเป็น magic ที่ เออถ้ามีโอกาสมันควร ทำ อืมมันดูใช้ความ brother นี้ได้